โอ้ทุกคนข้างหน้าเรามีถังขังคนด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันดูสิ เมื่อก่อนนะ ถังตัวนี้ผมกลัวมากนะตอนเด็กๆผมกลัวว่าเขาจับเรา เอาไว้ข้างในแล้วก็ปล่อยน้ำใส่เราอาจจะตาย เนี่ยครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านนะฮะที่เขาสร้างขึ้นมา เพิ่งสร้างนะ แต่ว่าน่าจะเสร็จแล้วล่ะ ด้านบนก็เป็นทาง วิวดีนะแถวนี้ มีรถด้วยคลาส ดูไปกัน นี่ครับท่านผู้ชมรถอะไรฮะ นี่ครับถังขังคนนะ โหใหญ่น่ากลัวมาก เขาจะจับเอาคนมาขังไว้นะ อยู่ข้างในนี้น่าจะมีอยู่สัก 4-5 คน ดูสิมันมีสายเข้าเลยนะสายสีดำอ่ะมันนั่นคือสายอากาศนะทุกคน เนี่ย ถ้าผมเจอคนนี่ผมวิ่งเลยนะ ถ้าเขาเห็นคุณนะเขาจะจับคุณ ใส่ไว้ในถังไอ้นั่นนะ ถังฟ้า ไปเดี๋ยวเรารีบไปกันเลย โอ้ my god รถมาโอ้โหรถจีนนะรถอันนี้เป็นรถพ่วงรถจีนนะครับท่านผู้ชม นี่คลาส นั่นคือทางที่เรามานะท่านผู้ชมนะ นี่ครับเราจะเดินไปข้างหน้านี่เลย นี่ครับ โหรถจีนอย่างแรงครับท่านผู้ชมดูสิ OK นี่ครับท่านผู้ชม ต้นไม้ใหญ่ โอ้ นี่รถใครครับท่านผู้ชมดูสิ ดูฮะข้างใน โอ้ หลุดเลยไม่น่าเราไปไม่รอดแล้ว เขาจอดทิ้งไว้นะ น่าจะหลายวันอยู่หรอกดูจากสภาพแล้ว ดูนี่ฮะ จนมุดเข้าไปในใต้ดินเลย ดูสิ รถใครก็ไม่รู้นะฮะท่านผู้ชมนะ เราเดินมาเจอเนี่ย เดี๋ยวพาทุกคนดูกัน นี่ครับ รถอะไรวะเนี่ย ตรงนี้ก่อน อะไรวะ จอดทิ้งไว้แบบนี้ โอ้ทุกคนครับเราเดินมาก็หลายชั่วโมงแล้วนะ คือเราเผอิญมาเจอน้ำฮะ น้ำใครก็ไม่รู้นะฮะเข้าต่อ แต่เรามาถอดเอามากินนะ คือเรากระหายน้ำมากดูสิเนี่ย นี่ครับท่านผู้ชม ขอดื่มสักหน่อยนะ ผมอิ่มแล้วนะ นี่สิครับท่านผู้ชม ทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมากินมะปรางฮะ นี่ครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมไปให้ทุกคนดูที่ต้นมันเลยนะทุกคนนะ นั่นฮะ โอ้โห สุกแล้วนะ คืออันนี้มันก็เป็นส่วนของพี่นะคือพี่ปลูกมา ก็หลายปีนะฮะ7 ปีนะฮะท่านผู้ชม นี่ครับ มีคนมาตัดเอาไปแล้วนะ โหยพวกนี้นี่ถ้าให้ผมรู้นะผมรู้ผมเอาตายแน่ ผมปลูกอุตส่าห์ปลูกไว้นะ นี่ฮะอ๋อ ผลมันก็จะมีเยอะๆหน่อย ป่ะเดี๋ยวผมขึ้นไปเอาลงมากินก่อน